สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่หนึ่งลีกครับ คู่แรกสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับอตาลันต้าสปติ้งลิสบอนโชว์ฟอร์มหลังได้ยอดเยี่ยมไม่น้อยด้วยชนะรวดสี่นัดหลังสุดทุกรายการ ทั้งเกมนี้ได้บู๊ให้รังยิงเพิ่มความมั่นใจได้อย่างดีเกมนี้ ฟันธงสปอร์ติ้งลิสบอนกอดชัย คู่ที่สอง เอ อี เค เอเธน พบกับอาแจก เอ อี เค เอเธน ทำผลงานออกมาได้ดีกว่าอาแจกแถมยังขยี้ไบรตันไปได้ สอง ประตูต่อ สาม จากรอบแบ่งกลุ่มฉะนั้นเกมนี้แนะอยู่ต่อ เอ อี เค เอเธน เจ๋งกว่า คู่ที่สามบัตคาโทโพล่าพบกับโอลิมเปียกอสบัตคาโทโพล่าฟอร์มแผ่วลงไปมาก ทั้งเกมนี้ยังต้องเปิดบ้านรอรับมือกับโอลิมเปียกอดที่ล่าสุดบุกไปถล่มพาดเจียนนี่หน้าศูนย์ประตูต่อสามในลีกฉะนั้นเกมนี้ฟันธงโอลิมเปียกอดชนะชัวร์ คู่ที่สี่ลิเวอร์พูลพบกับยูนิยงแซงกิลลุสลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่เหนือกว่าหลายเท่าตัวทั้งยังมีฟอร์มที่เด็ดดวงสุดๆหลังบุกชนะลาสลินด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามจากเกมแรกของศึกยูโรปาลีกทั้งเกมนี้ยังได้ลงบู๊ในรังฟันธงลิเวอร์พูลชูชัย คู่ที่ห้าโมนพบกับเลเวอร์คูเซ่นเลเวอร์คูเซ่นชนะสามเกมหลังติดแถมยังเปิดบ้านเอาชนะฮักเคนสี่ประตูต่อศูนย์ในรอบแบ่งกลุ่มบวกกับเจ้าถิ่นโมนผลงานนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มแพ้คาราบักหนึ่งประตูต่อศูนย์ดูแล้วเกมนี้โมนไม่น่าเชียร์ ถ้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับอันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ